อันนี้ก็หายากคือกัน นางกวัก นางกวักของพ่อโตบ้านกล้วย บางคนก็ว่าเป็นของหลวงพ่อเสียบท่านว่า แต่ว่ายุคนั้นก็จะเป็นประมาณยุคนี้ยุคเดียวกันนะครับเนาะ สร้างก็สิสร้างคนเดียวกันล่ะเบิ่งทรง นางกวักอันนี้ก็ บ่ได้ใส่อย่างไรครับภาพไอ้เนื้องามงาม เบิ่งบัวครบคลิปติดชัดดีขนาดครับเบิ่งบุระ บุระ ของแท้ เบิ่งครับ ขอบนะครับมาเบิ่งขอบ ก็ประกบคือกันครับพิมพ์ประกบ กบบางๆ ตัดช่อยุคน ก้นช่อหักนะครับเนาะ เบิ่งง่ายๆองค์เนี่ย ข้างหลังมียัน ตัวนี้ยันอย่างครับผมบ่ฮู้ เหรียญพ่องูงูปลาปลานี่แหละผมเหรียญผ้ากระได องค์นี้สภาพสมบูรณ์ดีครับงามดีรอแบบ ธรรมชาติ นางกวักเนี่ยโอ้โหล่ำดีขนาดครับ นางฐานบัว งามครับ สวยงาม